โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Deadlock บน Steam กันนะ ซึ่งเกมนี้นะครับมันไม่สามารถโหลดได้แบบว่า กดดาวน์โหลดได้เลยนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมฟรีของวาวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเกมนี้ต้องได้รับการเชิญหรือว่า invite นะท่านผู้ชมนะเออวิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับนะฮะอย่างแรกนะท่านผู้ชมนะ แนะนำให้ทุกคนไปที่เจ้าตัว กลุ่มนะฮะกลุ่ม Deadlock Thailand ใน Facebook นะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับนี่เนาะเออก็ไปหา ถามเขาก็ได้นะครับว่าเอออยากได้อินไว้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้คนเชิญอินไว้อะไรอย่างงี้นะครับท่านผู้ชมนะเออก็เออลองไปถามกันได้หรือว่าไปเปิดเนี่ยเห็นไหมเปิดแบบผมอ่ะผมไปโพสต์เอาไว้นะเห็นไหมนี่เป็นเลข Steam นะเอาไปแปะนะครับในกลุ่มนะบอกว่าอยากได้อินไว้หรือว่าอยากได้รับเชิญนะครับเพิ่มเพื่อนรับเชิญอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะซึ่งนะครับวิธีการนั่นคือนะครับเราก็ไปพิมพ์ได้เลยนะไปพิมพ์ได้เลยอย่างนี้นะครับบอกว่าอ่า หาคนเชิญนะครับหาคนเชิญนะครับ อินไว้อย่างนี้นะหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเอาเลขมาจากใน Steam นะท่านผู้ชมนะเลขใน Steam เรานะครับจะอยู่มุมบนขวามือนะกดติ๊กลงมานะครับเออไม่ใช่มุมบนขวามือด้านล่างครับว่าเพื่อนและและแชทนะตรงนี้กดติ๊กขึ้นมา จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะให้เราทำการไปกดนะในส่วนของรูปตัวคนบวกนะเห็นไหมตัวคนบวกนะครับกดขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้มันก็จะ swap หน้ามาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็กดคัดลอกเลขตรงนี้นะครับอย่างนี้เลยนะครับเอามาใส่ในกลุ่มนะท่านผู้ชมนะนี่ใส่ในกลุ่มหาเลขไว้แล้วก็ใส่เลขลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วย ขอบคุณครับ นี่อย่างนี้นะครับในกลุ่มนี้นะเพราะว่าเขาจะมีแบบพวกแบบคนมาช่วยเชิญอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะเออปึ๊บนี่เห็นไหมอันนี้คือวิธีการไปขอนะแล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มปุ๊บมันก็จะได้แบบนี้ อ่าจากนั้นนะครับถ้าอ่ามีคนเชิญอะไรแล้วนะท่านผู้ชมนะเราก็ต้องไปรับเพื่อนเขานะนี่รับเพื่อนในในที่เดิมอะตรงแชทตรงนี้เนี่ยนะครับหรือว่าดูที่แจ้งเตือนก็ได้นะครับแจ้งเตือนตรงด้านมุมบนนะท่านผู้ชมนะเออนะครับเพื่อที่จะอ่ารับเพื่อนแล้วก็ให้เขาเชิญนะเชิญก็ต้องเชิญในเกมนะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอ่อเมื่อเขาเชิญแล้วนะเพิ่มเพื่อนกันก่อนแล้วต้องรับเพื่อนเขาก่อนนะครับแล้วเราก็ให้เขาเชิญในเกมนะครับจากนั้นก็เอ่อมารอดูอีเมลนะมันใช้เวลาประมาณวันสองวันนะของผมเนี่ยทำเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับขอบคุณพี่คนนั้นนะผมจำชื่อแกไม่ได้นะไม่รู้แกอยู่ในแชทไหนนะท่านผู้ชมนะเออนะครับเออก็ เอ่อเขาเชิญผมนะฮะนี่ผมก็ได้รับอีเมลเป็นที่เรียบร้อยนะอีเมลก็คืออีเมลของเจ้าตัว Steam เรานั่นเองนะครับเออกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีคำว่าดูคำเชิญอะไรอย่างนี้นะเรากดดูคำเชิญได้เลยเห็นไหมอันนี้ผมเข้าร่วม Playtest แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขึ้นใน Steam แบบนี้เลยนะครับอยู่ในหน้าคลังเรานะกดรูป เรียงตามกิจกรรมก็ได้นะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นี่ Deadlock มาอย่างนี้ให้เราได้ติดตั้งนะท่านผู้ชมนะเรากดติดตั้งได้เลยนะครับนี่ ผมก็ติดตั้งนะครับประมาณอันนี้ประมาณเอ่อยี่สิบสองกิกนะตัวเกมยี่สิบสามกิกนะครับนี่ก็กดลงได้เลยนะท่านผู้ชมนะเออ อ่าหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะเราก็กดเข้าเล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะเออนะผมจะกดเข้าเล่นนะอันนี้สอนแค่วิธีการอ่าเขาเรียกว่ารับเชิญก่อนนะท่านผู้ชมนะส่วนวิธีการเชิญเนี่ยผมจะสอนอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่อันนี้ผมเข้าเกมไปก่อนเนาะ นี้นะฮะท่านผู้ชมนะเราก็กดอ่าโดนอ่าโชว์เกมโอเคกดตกลงนะครับทีนี้นะครับเวลาเราจะเชิญเพื่อนนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมมุมล่างขวาเนี่ยเห็นไหมล่างขวานะมันจะมีคำว่า invite your friend อยู่นะเพื่อเชิญเพื่อนนะครับท่านผู้ชมนะเรากดขึ้นมาได้เลยนี่ invite your friend อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะให้เลือกเลยนะว่าเราจะเชิญเพื่อนคนไหนมาเล่นด้วยกันได้นะครับเห็นไหมเราก็เลือกได้เลยนะฮะอ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีเพื่อนที่จะเชิญอยู่เนาะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอไปอ่าเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ อ่านะครับนี่คือพี่คนนี้นะที่ช่วยเชิญผมเมื่อวานนะฮะแต่ว่าผมมองไม่เห็นโพสต์ที่แบบว่าคนก็มาขอให้ช่วยเชิญนะท่านผู้ชมแต่ผมก็จะพยายามแต่ว่า add คนอื่นไปแล้วก็ไปช่วยเชิญเขาละกันนะท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวผมจะมาหาในกลุ่มนะครับนี่เห็นไหมอ่า เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับว่าใครอยากได้ อ่าวิธีเชิญเพื่อนสมมุติว่าเราเจอเลขแล้วเนาะเราก็จะขออ่าก๊อปเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะก็บอกให้ก๊อปมานะเออก๊อปปุ๊บแล้วก็มาที่ Steam ของเรานะท่านผู้ชมไปที่ด้านล่างนะครับเพื่อนและแชทนะด้านล่างขวามือนะครับกดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนนะนี่กดเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับรูปบวกคนบวกฮะแล้วก็วางรหัสไว้ตรงกลางนี้ได้เลยปุ๊บแล้วก็กดส่งคำเชิญนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับเมื่อส่งคำเชิญแล้วเพื่อนเรารับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะเราก็กลับมาที่เกมของเรานะครับนี่กลับมาที่เกมของเราแล้วก็กด invite your friend ด้านล่างขวามือเห็นไหมเออแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเราจะเชิญคนไหนนะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะท่านผู้ชมเนาะเออแล้วแต่สะดวกนะครับ สมมติว่าผมจะเชิญเพื่อนผมคนนี้นะครับ ก็กด invite นี่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อ่าอะไรวะอ่าคนอื่นคนไหนก็ได้นะครับ มันก็จะเชิญ แล้วทีนี้มันต้องใช้เวลาเชิญนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะถึงจะมีอีเมล หรือว่าแจ้งเตือนไปที่ Steam ของเรานะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่ก็ไปที่อ่าอีเมลเราแหละนะท่านผู้ชมนะเราก็เชิญเพื่อนนะครับท่านผู้ชมนะให้เรียบร้อยนะครับเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเออสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าสำหรับวิธีการลง Deadlock นะคือมันยังเป็น Early Access อยู่นะครับเออ เป็นเกมคอมนะฮะท่านผู้ชมนะ